สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Rebels อย่าลืมกดติดตามช่องของเราก่อนเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Corolla Cross รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ที่ได้รับการพัฒนาให้มีความทันสมัยมากขึ้นทั้งด้านดีไซน์และเทคโนโลยีภายในตัวรถ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเส้นสายที่เรียบหรูและทันสมัยกระจังหน้าใหม่ที่ใหญ่ขึ้นพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Full แอล อี ดี ให้ความสว่างและเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ชุดไฟท้ายใหม่ดีไซน์ล้ำสมัยและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ สิบแปด นิ้วให้ความแข็งแรงและความสวยงามพร้อมกับเส้นสายด้านข้างที่ทำให้รถดูมีมิติและหรูหรามากขึ้น ภายในห้องโดยสาร Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ให้ความกว้างขวางและสะดวกสบายเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าเพื่อให้เหมาะกับสรีระผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงคุณภาพสูงเพื่อประสบการณ์ฟังเพลงที่ดีขึ้นแผงหน้าปัดดิจิตอลขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบครันทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์และระบบช่วยเหลือต่างๆ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สอง โซนพร้อมช่องแอร์หลังเพื่อความเย็นสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มีเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรไฮบริดผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าระบบเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ประหยัดน้ำมันสูงสุดและลดการปล่อยไอเสียเพื่อสิ่งแวดล้อม ระบบช่วงล่างใหม่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและการทรงตัวที่ดีขณะขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล พร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน และกล้องมองรอบคันเพื่อเพิ่มความมั่นใจทุกการเดินทาง นอกจากนี้ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมฟีเจอร์อำนวยความสะดวก เช่นระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่ม กุญแจอัจฉริยะ หลังคาพาโนรามิกซันรูฟ และระบบเชื่อมต่อผ่านแอปมือถือเพื่อควบคุมล็อกรถและตรวจสอบสถานะรถจากระยะไกล ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันสะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่ผสมผสานดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีครบครันและความประหยัดน้ำมัน Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride Rebel เพื่อไม่พลาดรีวิวและข่าวสารรถใหม่ทุกคัน ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปถัดไป